สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมและเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะวันนี้สาวอังคารกะ เลาะป่าเลาะภูคือเก่าหั่นล่ะค่ะ กะพาพี่พาน้องมา หาเห็ดคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นไปติดตามกับสาวอังคารมาค่ะว่าสาวอังคารสิได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่จ้าไปกันเลยจ้า เก็บเห็ดกอแดงค่ะ ดอกแรกแหกมันของสาวอังคารค่ะ เก็บเก็บจ้า เห็ดไข่จ้า ให้ดอกงามๆจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งกับอีกจุ่มหนึ่ง ตอนนี้สาวอังคารกันได้มาพ้อเห็ดไข่เขียวค่ะ พ้อเห็ดไข่เขียวแล้วจ้า นี่ค่ะสองดอก นี่ค่ะ เห็ดไข่จ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดเด้อค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ฝนเซาตกเนาะ ดอกมันก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะมันแห้ง ไข่จ้าพี่ จ้ะสองดอกค่ะ ดอกหนึ่งกับอีกตุ่มหนึ่งค่ะ โอ้โอ้ค่ะ ก็ไอทิศว่าสิย่างลงมาเบิ่งหน่อไม้ว่าซั่นค่ะ ว่าจะหักหน่อไม้ ไปซั่นค่ะพอที่นี่ก็เลยมาพ้อเห็ดไข่ค่ะ ก็เลยสิพากันย่างหาเห็ดไข่ค่ะบัดนี้ ต้องหันว่าสิพากันหักหน่อไม้ดิ นี่ค่ะหน่อไม้ หน่อไม้ก็อยากเหี่ยวแน่ล่ะค่ะอยากยาวๆแน่ล่ะค่ะ สองคันก็เลยเบิ่งหน่อไม้เอ้ยเบิ่งเห็ดไข่ค่ะบัดนี้ค่ะ คุณค่ะเห็ดดอกหนึงมันเห็ดหยังน้อเธอเลยอยู่หั่นโอ้เห็ดเบื่อค่ะ ว่าแต่เห็ดไข่ดีใจหมดค่ะ ไปค่ะ หาเห็ดไข่กับสาวคันต่อจ้ะ เอิ่นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งดูไอ้ที่เราเอิ่นมาหยัง ไหนจะไอ้
อืมนู่นนู่น
ไหน ไปทางไหน
ย่างย่าง
โอ้เราต้องเดินลงไปข้างล่างค่ะ เราต้องย่างลงไปข้างล่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้มันไปยากค่ะ
อืม
ไหน
เออไปนอน นั่นน่ะสี่ห้าดอกติดกัน
ยังมาทางนี้พี่บอกโอ้น้ำ เดี๋ยวเด้อจ้ะ อึบอึบอึบ โอเค โอ้เห็ดไข่อู้ค่ะเบิ่งมันเปื่อย เปื่อยทิ่มแหม โอ้มันมีคนลงมาเบิ่งด้วยนี่เนาะโอ้โอ้น้ำก็หัวโอ้ อู้เพียค่ะ อู้เน่ากับทิ่มกับปานนั่น ลองดู นี่ดอกหนึ่งค่ะ อืมเสียดายเนาะอันที่เน่าทิ่มแม่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ยเอาก็ไว้ให้เป็นเชื้อซะเนาะอันที่มันเน่าเนาะค่ะ โอ้โอ้หัก โอ้ย อันหักก็หักค่ะบัดนี้ สองครั้งก็จะแม่นตื่นเต้นเห็ดย้ำเห็นเห็ดหลายๆย้ำใดก็ได้โอ้ เห็ดยังบ่ถือค่ะ อืม นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะโอ้ขาบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังตุ่มๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตุ่มอยู่ค่ะ ตะกร้าก็ ลองตะแลงอยู่ค่ะ ลองลงมาบนไม้ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะโอ้โทษค่ะ นี่ค่ะอีกดอกดอกหนึ่ง โอ้สูงสูงหุ่นอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหน่อยนี่ พี่อีกอุ้ยเน่าถิ่มปะดอกหนึ่งค่ะยังงาม เน่าถิ่มค่ะอันใดเน่าก็เปล่าเนาะ นี่ค่ะ อย่า อือ เกือบมันเน่าถิ่มนี่ก็ได้ เอาตูมเพิ่นก็เอาล้นเนาะค่ะ
เกือบไม่เห็นเลย
เวิร์ดเพีย อุ้ยเกือบบ่เห็นค่ะเกือบอุทิศบ่ยางมาพี่อีก
เอา
อ๋อเดี๋ยว ตูมหนึ่ง
ปิ้ง
ปิ้งหอมๆตำเจียวนะคะ เปื่อยกับเปื่อยหลายดอกอยู่เลย อือค่ะ พี่ จ้า ไข่งามๆอีกแล้วนะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดละโงกเหลืองสองบานค่ะ บานใหญ่บานน้อยค่ะ สองบาน อันนี้มาพอเห็ดปวกค่ะปวกตับ โอ้อีกตุ่มหนึ่งค่ะ สองดอกค่ะ ค่ะได้มาพอเห็ดหน้าเขียวจ้ะ นี่ค่ะ สองดอกนี่ หน้าเขียวดอกบักง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าเขียวเอาไปแกงกินก็จะแซ่บเนาะค่ะช่วงนี้เห็ดอึดเลยเด้ค่ะ เห็ดอึดเห็ดอยากแล้วจ้ะ เห็ดบ่ค่อยมีแล้วค่ะช่วงนี้ค่ะ นี่ จ้ะ ก็เหลืองไงค่ะกำลังพุดขึ้นมาค่ะ กำลังโผล่ดินขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้องสองคันพอเห็ดก็แดงจ้าโอ้ยเห็นน้ำไหนตื่นเต้นน้ำนั่นค่ะสองคันก็ได้ อันนี้ก็เหลืองหน่อยค่ะ เพีย ก็แดงอีกแล้วเพีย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 ดอกบักใหญ่ค่ะ ปังงางอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นน้ำไหนก็ตื่นเต้นน้ำนั่น สองคันก็ได้ ดอกใหญ่งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ใส่กระตาก็เนาะ ใส่กระตาใส่กระตาค่ะ นี่ค่ะ นี่กลุ่มหนึ่งค่ะงามค่ะเฮ้ยตื่นเต้นแห้งไรค่ะ พี่ค่ะ พี่อีกสองค่ะ ค่ะ อันนี้เท่าแล้วค่ะเท่าแล้วอันนี้บอก คันได้ยางมาพอเห็ดละโงกหน่อยสองตุ่มค่ะ น้อย เก็บให้เขาดินน้ำกันจ้า ดิน ก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ ฝนบ่ค่อยตกค่ะ เริ่มเมื่อเช้านี่มานี่ เป็นลมหนาวๆแล้วเด้ค่ะ นี่จะเข้าหน้าหนาวแล้วบ่ค่ะ เพราะว่าดินเริ่มแห้งแล้วไหมคะลมก็ ลมเย็นๆแล้วค่ะ เห็ดก็เลยบ่ค่อยออกค่ะ อากาศบ่อบอ้าวค่ะทั้งภูค่ะ ค่ะ ก็แดงจ้ะ อีกดอกหนึง
เดี๋ยวอะไร
แตกซ้ำ
ดอกน้อยๆนะ
นี่ค่ะ เห็ดก็แดงจ้า เก็บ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 ค่ะ สามดอกค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หนทางด้วยนี่ค่ะ เบิ้งเห็ดมาออกอยู่หนทางเนี่ยค่ะ เบิ้ง สองคันเก็บไว้ก่อนค่ะเห็ดไข่ค่ะหากินง่ายๆสองคันมื้อเนี่ยค่ะอีกทีนึงเลยค่ะ หากินง่ายๆเลยค่ะเอาอยู่หนทางละมือน่ะ อีกทีนึงก็อีกดอกนึง เห็ดก็แดงจ้า ดอกนึงค่ะ ซีเมนต์บ้งกือแทะค่ะนี่ แต่ก็ได้อยู่จ้ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ เห็ดที่สาวอังคารได้เมื่อนี้ค่ะ ก็จะมี เห็ดนาเขียวเห็ดก้อเหลืองง่ายเห็ดขาวดินค่ะก็จะมีเห็ดละโงกนิดน้อยเห็ดน้ำหมากค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดก้อเหลืองน้อยน้ำค่ะเมื่อนี้ค่ะ ตานี่ก็จะเป็นเห็ด ไข่ค่ะเห็ด ก้อหรือก้อแดงค่ะเห็ดก้อแดงใหญ่เนาะ ค่ะ ยางอวยอ้อมไก่ให้เก้าละค่ะเมื่อนี้ก็ได้ค่ะค่ะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารสิเฮ็ดหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ